ต้นแขนมีรอยสักครับ
ต้นแขนมีรอยสักนะ ต้นแขนมีรอยสักดูรอยสักที่ต้นแขน
แขนซ้าย
น้องน้องเอาตรงนี้ตรงนี้เอาตรงดินนี้นี่ออกก่อน
น้ำน้ำ
เอาตรงนี้เอาตรงนี้
น้ำน้ำลองน้ำล้างก่อนก็ได้ดิไม่เป็นไร
โอเคเอาออก
กว้างๆหน่อย
พอพอพอ
มีไม้เท้า
ช้าช้าช้าโอเคแล้วเอาน้ำราด
ไอ้โดนเนื้อเบาๆ
พอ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 เอาน้ำราดเฉยๆนะ
ค่อยๆนะ
ราดราดค่อยๆราดลงไป
ราด
ช้าช้าช้าให้โดนเนื้อให้โดน
อยู่ขาอยู่อยู่อยู่แขนซ้ายไม่ใช่ต้นแขนอยู่อยู่ตรงกล้าม
นั่นแหละมีรอย
รอยสักมัน
นั่นแหละ
รอยสักใช่ไหม
ลงไปลงไปลงไปที่ต้น
หนังลอกซะแล้วเว้ยเฮ้ย
รูป
ไม่ไม่รูปต้นแขนต้นแขนลงไปลงไปเออโอเคนั่นแหละ
เออรอยสักตรงนั้นแหละโอเค
ที่เป็น
เออเองลื้อก่อนลื้อก่อนลื้อก่อนลื้อลื้อดินใหม่ลื้อดินลื้อดินใหม่ลื้อดินใหม่
ค่อยๆโอเค
ลื้อดินใหม่
เอาดินเก็บ
โอ้สุดยอดเลยพี่
ได้บุญเยอะ
ไอ้พวกทุบรอบแรกนี่ถือว่าให้ใจ
ได้ได้
พวกทุบเลย ทุบแม่งปูนเลย
อ่าโอเคโอเคมึงคุยกับดาวแล้วใช่ไหมดาวบอกมีรอยสักใช่ไหม อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอขอพี่ขอถ่ายรอยสักแล้วพี่ส่งให้มึงแล้วกันไอ้ดอยเดี๋ยวส่งให้ โอเคไอ้ดาวอยู่กับมึงใช่ไหม ถึงยังอ่ะถึงยังอ่ะ เลยสระบุรีโอเคโอเคได้เนาะ โอเคโอเค
กระแป๋งกระแป๋ง
ไงครับ กดตรงนี้
มึงถือมือถือไว้กูเนี่ย
ทำไม
เหี้ยแน่โกจัง
ก้าวไปนะ
ยืนยัน
เนี่ยเนี่ยชัด